อาจารย์เอาเลยนะครับ อาจารย์เราก็ไม่ว่างเว้นนะครับ
ไม่พักโฆษณาเลย
เอาละครับ
ฟังมิดเลย
อาจารย์เราก็หลื้อใหญ่ๆเลยครับ
มองไม่เห็นเลย
ทำความสะอาดหน่อยครับ ไฟจุดไม่เลยไหมอาจารย์
ไม่จุดเลยตุ่มเลย
ทีเดียวเลยครับท่านผู้ชม โล่งยอดเลย
ไปแล้ว
อาจารย์ก็เลื้อยขึ้นไปแล้วครับเหมือนเดิมครับ
มองไม่เห็นแล้ว
ดีตัดแล้วไปโยนมีดทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชม อาจารย์เขาสร้างความฮาเลยครับนั่นโกครับตัดเสร็จเฟี้ยงมีดทิ้งเลยครับมีดเราเหลือเฟือ เป็นไงครับอาจารย์เขาก็ตัดหมดแล้วครับ
เอาแล้ว นี่
นี่นะครับอืมเป็นไงครับโอ้โหมีตัดตรงตัดทางเลยครับ
แต่งทางแล้วเว้ย
ไม่กลัวครับใครเดินผ่านไม่ได้ครับ
มา
ขาดครับ เสื้อพงเสื้อผ้าขาดหมดนะครับ นี่ครับเป็นไงครับโอ้โหอาจารย์เขา แน่นอนครับ เป็นไงครับทางเทิงเขาตัด อะไรเฉียดไม่ได้เลยครับ
อยู่ใกล้ไม่ได้โดนหมด
โดนหมดครับ
ขาดกระจุย
ลื่นล้มครับ เอาครับอาจารย์ก็กระดึกกระดึกแล้วครับ
แล้ว เอาแล้วยอดสั่นแล้ว
ยอดขยับ
ไปแล้ว
ลงไปในน้ำแล้วก็ต้องตรุบ เอาละครับเรียบร้อยครับมองสามารถมองเห็นนะครับท่านผู้ชมเพราะมันรกจัด ผมจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆก็ได้ เอาแค่ไกลๆพอครับ อาจารย์ก็เฉาะแล้วครับ
นี่ตรงนี้อ่ะพี่
อืม
นี่ก็ได้
อืม
ไม่ใกล้ๆจะเห็นในเนี้ย
เห็นแล้วครับนี่ครับเห็น
เนี่ยแนวนี้ใกล้ๆเลย
นั่นนะครับโอ้โหอาจารย์โยกใหญ่เลยนี่ครับโอ้โหสวยงาม
เอาละโอ้โหสวยงาม
นี่ครับไม่กลัวครับ พอตัดเสร็จเขาจะเฟี้ยงมีดทิ้งเลยครับ
อุ้ยหลบให้ดี
<laughs>
ทางนั้นต้องหลบ
นี่ครับ
เดี๋ยวอาวุธลอย
ไม่กลัวครับ เราทีมงานนี้ไม่ต้องกลัว นี่ครับ
ปึ๊บ
เป็นไงครับโอ้โห เวียงเข้ามาด้วยครับ ไม่ได้เวียงไปไหนครับเวียงลงน้ำไปต่อครับ
อ้าว อ้าวหมดแล้วเหรอ
อันนี้ไม่ได้ไหมอาจารย์ ได้ไหม อันใหญ่เนี่ยตรงเนี้ยริมเนี้ยไม่ได้นะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ได้ไม่ได้ครับ อืมใส่ขนมครับอืมสวัสดีครับ
เหรียญก่อนเหรียญก่อน